สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Healthy Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพนะครับ พบกับผมตั้มวิชยาจารุจินดาอีกเช่นเคย และแน่นอนครับวันนี้พี่เปิ้ลจารุณีพร้อมแขกรับเชิญนะครับ มีเรื่องราวเด็ดๆมาฝากกันอีกแล้ว จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Healthy Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพพร้อมกับเรื่องราวสาระเรื่องสุขภาพและความงามนะคะและในทุกๆครั้งที่เรามานำเสนอจะมีแขกรับเชิญพิเศษมาพูดคุยกับเราด้วยทุกครั้งนะคะวันนี้เรื่องราวน่าสนใจมากค่ะเป็นเรื่องที่มีสถิติเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะคะในเรื่องของโรค เอส แอล อี หรือโรคภูมิคุ้มกันตัวเองบกพร่องหรือที่ใครๆเรียกหรือรู้จักกันในนามของโรคพุ่มพวงค่ะและแขกรับเชิญของเราเป็นผู้ที่ประสบโรคนี้และมาพูดคุยกับเราค่ะขอต้อนรับคุณสุภพรพุทธพงศ์หรือคุณรุ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเปิ้ลสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะคุณรุ่งเป็น เป็น เอส แอล อี ใช่ไหมคะช่วยเล่าให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังด้วยเถอะค่ะ
ค่ะ ค่ะเริ่มจากเมื่อตอนเด็กๆนะคะจะเป็นพวกไฟลามทุ่งขยุ่มตีนหมาแล้วก็งูสวัดก่อนเป็น
เขาเรียกกันอย่างนั้นใช่ไหมคะขยุ่มตีนหมา
เขาเรียกค่ะ ค่ะมันก็เป็นขยุ่มขยุ่มขยุ่มตามตัวแล้วก็จะเป็นผุพองเงี้ย ค่ะและเราบ้านนอกอะนะเราก็จะใช้เหล้าขาวกับใบพลูโขกแล้วก็แปะแปะแปะนั่นเนี่ย
อืม อืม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 ได้ยินได้ยินค่ะ
แล้วก็จะหายไป
บรรเทา
บรรเทาไปหายไปแล้วก็อยู่มา มันก็จะเป็นมาเรื่อยๆอ่ะเป็นที่ปากมั่งที่อะไรมั่งงั้นนะค่ะ แล้วก็ให้หมอเจาะเลือดดูหมอบอกว่าจะมีเชื้อไวรัสอยู่ ซีซี
คุณรุ่งคุณรุ่งเป็นตั้งแต่เด็กเลยเหรอคะ
เป็นตั้งแต่เด็กเราไม่รู้ว่าเป็นอะไร
จะมีเหตุการณ์อย่างนี้ตลอดเวลาคือเป็นที่นั่นที่นี่เรียกว่าทั้งตัวเลย
ค่ะ ถ้าร้อนนั้นจะจะเกิดเลย
ถ้าร้อน
ถ้าอากาศร้อนนะจะขึ้นเลยค่ะ
อ๋อ ถ้าอากาศร้อน ศีรษะด้วยเห็นว่าใช่ไหมคะ
ค่ะนั่นแหละเป็นที่ศีรษะเป็นที่ตา
ปาก
ปากเป็นเริมเป็นแผลพุออกมา
ร้อนเมื่อไหร่ก็เป็น
ถ้าร้อนก็เป็น
โดนแดดอะไรอย่างเงี้ยนะจัดๆเราก็รักษาโดยวิธีตามภูมิปัญญาชาวบ้านใช้เหล้าขาวใบพลูใบอะไรเรื่อยมาจนกระทั่งสลับกันกับหาคุณหมอด้วย
โดนแดด โดนแดดเป็นเลย ค่ะนั่นแหละ จ้ะ ค่ะ
แย่ที่สุดเนี่ยมันจะช่วงไหนคะที่รู้สึกว่ามัน ไม่ไหวแล้วเนี่ยค่ะแล้วเราไปตรวจเนี่ยค่ะ
ช่วงช่วงพศสี่สิบ สี่สิบค่ะสี่ศูนย์
สี่สิบนะคะค่ะ สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ค่ะ แล้วไปตรวจที่โรงพยาบาลรามา
อืมค่ะ
เพราะว่าผมมันร่วง
ผมร่วง
ผมร่วงเป็นหย่อมๆ แล้วก็ไปตรวจที่รามา รามาก็ขูด ขูด ขูดศีรษะไปตรวจ แล้วก็หาผลไม่เจอ เขาก็เลยเอาเราอะเป็นเคสทดลองว่า
ค่ะ
ว่า ว่าเป็นอะไร แล้วก็ย้ายลงไปปักใต้ ไปอยู่กับครอบครัวที่ปักใต้
อืมค่ะ
แล้วก็ไปรักษาต่อ
ไปเข้าโรงพยาบาลพัทลุง
ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
อืมค่ะทีนี้ทราบผลไหมคะ
ทราบผล เพราะว่ามันเป็นมากขึ้น
อุ้ย ค่ะ
ผมจากร่วงเป็นหย่อม เป็นห้าหย่อม
ทุกข์ใจนะคะทุกข์ใจค่ะแล้วยังไงคะ
ได้ แล้วก็เป็นที่ตา พอโดนลมก็ตาจะอักเสบ
ตาอักเสบ
ตาจะอักเสบ แล้วก็เป็นแผลรอบปาก
อืม
แล้วก็เป็นแผลในปาก
เป็นแผลในปากด้วยอีก
เป็นแผลในปาก แล้วคุณหมอก็ตัดชิ้นเนื้อในปากไปตรวจ
ตอนที่เรายังไม่รู้นะคะว่าผลเป็นอะไรเนี่ยเรารู้สึกยังไงมั่งอะคุณรุ่ง
ก็ ก็กลัวว่าจะเป็นมะเร็งไหม อะไรไหมกลัว
วิตกกังวลเลยนะคะ
กลัวไปหมด
ค่ะแต่พอผลเฉลยมา
ผลออกมาว่าเป็น เอส แอล อี โดนแดดไม่ได้
อืม
ไม่ได้เป็นมะเร็ง เราก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อย
ว่ายังมีความหวัง
เพราะว่ามันไม่ ไม่ร้ายแรงค่ะนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วก็หมอก็นัด อาทิตย์หนึ่งหนหนึ่ง สองอาทิตย์หนหนึ่ง และแต่หมอจะนัดเดือนหนึ่งครั้งหนึ่ง
อืมค่ะโดยที่คุณหมอให้ยามาเหรอคะ
ให้ยามาทานก็
ทาและทาน
ทาด้วยทานด้วย ค่ะนั่นแหละ
อืมค่ะ
ก็เป็นงี้มาตลอด
ค่ะคุณผู้ชมคะโรค เอส แอล อี เนี่ยนะคะหรือภูมิคุ้มกันตัวเองบกพร่องเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะไปส่งผลแล้วแต่ของใครจะไปลงตรงที่ไหนนะคะอย่างเช่นคุณรุ่งลงที่ผิวหนังโดนแดดจัดๆก็จะเกิดอาการทันทีนะคะที่จะเป็นการแพ้กันและบางคนลงกระดูกก็จะปวดกระดูกมากๆหรือเป็นหนักที่ไตอันนี้อันตรายมากร้ายแรงมากเลยนะคะบางทีถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้อย่างรู้เท่าไม่ถึงการเดี๋ยวบางทีทานยาไม่ไม่ทันนะคะภูมิคุ้มกันตัวเองบกพร่องเนี่ยจริงๆแล้วเเป็นเรื่องที่รักษายากแล้วก็นานมากอย่างคุณรุ่งเนี่ยคุณหมอให้ทั้งยาทานและยาทา
ค่ะ
นะคะแล้วแล้ว
จะออกแดดก็ต้องใส่เสื้อ ใส่แว่นตา ทาครีมกันแดด
ใครๆเขา
เพราะมันต้องโดนแดดใช่ไหม
ใครๆเขาร้อนกันก็ต้องใส่เสื้อ
ค่ะ นั่นแหละ
สายเดี่ยวของเราของเรา
<laughs> ปิดมิดเลยทุกอย่าง
ของเราปิดไม่ถึงคอนี่กันโดนแดดใส่แว่นอีกนะคะคนก็จะมองกันนะคะ
นั่นแหละพอออกจากบ้านไปก็ต้องสวมเลย แล้วก็คนรอบนอกเขาจะไม่รู้
อืม
พี่รุ่งทำไมใส่เสื้อแขนยาว ทำไมใส่แว่นอะไรเงี้ย ทำเป็นผู้ดีนะ <laughs> เขาว่าแบบนั้น
ค่ะ ค่ะระยะเวลานานไหมคะจากการที่เริ่มรักษารู้แล้วว่าเราเป็นอะไรเนี่ยแล้วทานยามาเนี่ย
สิบห้าปี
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 ซึ่งต้องคอยหาหมอตาม
ค่ะ
ตามนัดอยู่ตลอด
ตลอด
แล้วก็ทานยาแล้วก็เอายามาทาดูแลอยู่ตลอด
ค่ะ
นะคะ แล้วมาณวันนี้เนี่ยคุณรุ่งบอกว่าดีแล้วแข็งแรงแล้วได้อย่างไรคะ
พอดีน้องมีน้องคนหนึ่งชื่อน้องเพนแนะนำว่าพี่ลุงตัวนี้ช่วยภูมิแพ้ได้นะพี่ลุงลองดูสิ บอกได้ได้พี่ลองพี่ลองไม่ปฏิเสธเลยเพราะเขาบอก
เมล็ดองุ่น
เมล็ดองุ่นผสมมะเขือเทศค่ะนั่นแหละ
ใช่ไหมคะ อืมค่ะ
เมื่อก่อนเคยที่ว่าอ่อนเพลียไม่มีแรง พอเราทานเข้าไปเรารู้เลยว่าเออ มันดีขึ้นรู้สึกมันกระชุ่มกระชวย เมื่อก่อน
กี่วันถึงรู้สึกดีขึ้น ไม่ถึง
สามวันรู้สึกว่า
สองสามวันที่ทานไปเนี่ย
สองสามวันเองค่ะ
รู้สึกมีการเปลี่ยนไปของร่างกายอืมค่ะ
ใช่ เมื่อก่อนคือไม่มีแรงแล้วก็พออะไรก็นอนอะไรก็นอน พอทานเข้าไปเออ มันรู้สึกว่าเออเรา หน้าไม่วูบหัวไม่มี ไม่ทิ่มพันนั้นอ่ะ
นะคะ
พอเราทานตัวนี้หมดไปกระปุกแล้วก็ไปเอามันปลาผสมใบแปะก๊วยค่ะ
ค่ะ น้ำมันปลาผสมใบแปะก๊วย
แล้วก็สเต็มแม็ก
อ๋อตัวสาหร่ายแดง
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะในเรื่องของ เอส แอล อี เนี่ยค่ะเป็นโรคที่ ร่างกายสร้างภูมิขึ้นมาต้านต้านตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเป็นโรครักษายากมากๆค่ะแต่ในตัวที่คุณรุ่งบอกให้ฟังมีมีทั้งเมล็ดองุ่นมีทั้งน้ำมันปลาในพวกนี้ช่วยลดอักเสบหมดเลยนะคะแล้วก็ยังมีตัวสาหร่ายแดงซึ่งตัวนี้มีสารแอสตาแซนตินนะคะที่ช่วยลดอักเสบแล้วก็มีรายงาน รายงานว่ารักษาโรค เอส แอล อี โดยเฉพาะด้วยค่ะตัวนี้มันถึงทำให้คุณรุ่งเนี่ย จากอาการต่างๆที่เหนื่อยเพลียเป็นแผลในปากเป็นนอกปากเป็นวงวงดีขึ้นไหมอะ
ค่ะ ดีขึ้นหมดเลยผมก็ขึ้นปากก็หายตาก็หายเจ็บแต่ว่าใช้ร่วมกับไว อะไรแหละที่ปิดตาคุณเปิ้ลคะ
ตัวไวท็อปเหรอคะ
ค่ะตัวไวท็อปที่ปิดตาค่ะ
อืมอ๋อค่ะ
เคยเป็นสายเลือดที่ตาเป็นแดงๆเป็นหัวตาเหมือนกับต้อเนื้อต้อลมอะค่ะ พอก่อนนอนเราก็ปิดตาที่เราหลับมันเราก็ปิดไว้แล้วมันก็หายไป
ที่พูดถึงเนี่ยค่ะเป็นเป็นผ้าที่นำมาใช้ในลักษณะต่างๆมีตั้งแต่หมอนผ้าห่ม
ทุกอย่าง
เสื้อนะคะค่ะแล้วก็ผ้าคาดตาเป็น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 ที่ปิดตาเนี่ยนะคะในเนื้อผ้าของเขาเนี่ย อยู่ในสมาคมไหลเวียนโลหิตโลกด้วยนะคะเพราะว่ามีแร่ธาตุถึง สี่สิบสอง ชนิดในการสร้างสร้างเอามาเป็นแผ่นปิดตาเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นมันจะช่วยที่จะทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี
ค่ะ
ช่วยอีกทางหนึ่งคุณรุ่งก็เลยหายด้วยนะคะประกอบกันแล้วเนี่ยค่ะ
ใช่ ตา ตาใสแจ๋วแล้ว
ใสแจ๋วเลยโอ้เราคงแบบ
เกิดใหม่เกิดใหม่
นะคะถือถือว่าเป็นชีวิตที่สดใสขึ้นเลยเนี่ย
ผลพลอยได้ ที่เราทานตัวนี้ไปผลพลอยได้ไปถึงโรคริดสีดวงเราด้วย
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
แต่ว่าจะเป็นแบบเป็นปุ่มข้างใน ข้างในค่ะ
ค่ะ
จะไม่ใช่ว่า
มีเลือดไหมคะ หมายถึงว่า
มีค่ะ เวลาถ่ายออกมาถ้าแข็งจะมีเลือดออกมาเป็นถ้วยเลยจริงๆค่ะ
โอ๊ยตายแล้วน่ากลัวมัน
เป็นถ้วยเลย
ค่ะ แล้วพอเราทานเมล็ดองุ่นเข้าไป
แล้ว นั่นแหละ แล้วก็ไม่มีเลือดไม่มีอะไร แล้วก็ปุ่ม หัวที่ว่าเป็นอยู่มันก็หดตัวไปเลย
หายแล้ว ตอนนี้ไม่มีเลือดออกแล้ว
หายแล้วไม่มี
ถ่ายได้ปกติ
ปกติเมื่อ
โอ๊ยใจดีใจ
ก่อนนั้นมันจะปวดแล้วก็มีเลือดไหลมีอะไรตลอด
อืม นะคะ
สุขภาพแข็งแรง
โอ้ยดีใจด้วยจริงๆ คุณรุ่งค่ะ
ค่ะ
คุณรุ่งมีความประทับใจขนาดนี้แล้วเนี่ย อยากบอกต่อไหมคะ
แนะนำคนที่รอบข้างเราให้มา ลองดูอาหารเสริมตัวนี้
อืม
ว่ามันดีจริงๆประสบ
แล้วเขาดีขึ้นกันไหม
เขาดีขึ้นกัน
อืมเขาเป็นเหมือนเราไหมคะว่าทานแล้ว
เขาไม่ได้เป็นเหมือนเรา เขาจะเป็นแต่ละโรคของเขา
อืมอืม
เราก็เอาไปแนะนำเขา
โอ้โห
ว่าลองดูนะ
ค่ะ
แล้วลองยังไงอ่ะ สตังค์ไม่มีอะไรพวกนี้นะ
อืม
บอกได้ได้เอาไปทีละหน่อย
อ๋อเราก็ช่วยเขาเท่าที่ช่วยได้ใช่ไหมคะคุณรุ่งคะแล้วไอ้ผ้าไวท็อปปิดตาเนี่ยได้แนะนำคนอื่นใช้ด้วยไหมคะ
<laughs> เราก็ช่วยเขาใช่ค่ะ ได้แนะนำค่ะ แล้วก็
ได้ผลยังไงบ้างคะ
คนที่ใส่แว่นอยู่ เพราะว่ากลางคืนเขาจะตัดยางอะค่ะ
ค่ะ
แว่นต้องใส่อยู่ตลอดเวลา ตัดยางก็ใส่ เวลานอนก็ต้องใส่
อืม
แล้วพอเขาเอาไปใช้ปุ๊บ จากที่เคยใส่แว่น เขาไม่ต้องใส่แว่น เขาตัดยางโดยไม่ใส่แว่น
โอ้สายตาดีขึ้น
สายตาดีขึ้น
ไม่แสบ
ไม่แสบ ไม่เคยมองไม่เห็นชัดก็เห็นชัด เคยมองไม่เห็นลูก กระท้อนก็เห็นลูกกระท้อน
โอ้โห
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วเราได้ ได้ทำเป็นธุรกิจด้วยไหมคะ
แล้ว ทำค่ะ
ขายดี
ขายดี ตอนนี้ถ้ามีสักสามสิบอันก็ขายไม่พอค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าคนสั่งกันเยอะมาก
โอ้โห ประทับใจจริงๆเลยอ่ะ
ช่วยได้ ค่ะ ก็อยากให้ พี่น้องทุกคนนะคะ มาดูแลสุขภาพของตัวเอง มาใส่ใจสุขภาพของตัวเองให้มากกว่านี้อะค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวไทยธรรมของเราค่ะ มีแต่ความจริงใจให้ค่ะ
ค่ะ นั่นคือความในใจนะคะ ฟังแล้วชื่นใจ จริงๆแล้วเนี่ยคุณรุ่งก็ได้รับการบอกต่อมา มีคนแนะนำมานะคะ ว่าเออไม่สบายตรงนี้ เอาอย่างนี้สิ ฉันมีเรื่องดีๆตรงนี้มาบอกกันนะคะ เราก็ต้องขอบคุณเขานะคะ คนที่แนะนำตรงนั้น มาถึงคุณรุ่งดีขึ้นก็อยากบอกต่อทุกๆคนอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้าอยากถามนะคะ ใครมีปัญหา เดียวกันกับคุณรุ่งเนี่ยในเรื่องของ เอส แอล อี นะคะ หรือสุขภาพด้านอื่น หรือริดสีดวง อยากจะพูดอยากจะคุยสอบถามมีเบอร์โชว์อยู่ข้างล่างนี่เลยนะคะ ค่ะคุณรุ่งบอกว่าก็ยินดีเสมอ ก็วันนี้ทางรายการต้องขอบคุณมากๆนะคะ คุณสุภพรพุทธพงศ์หรือคุณรุ่งที่มาบอกเล่าสาระดีๆให้กับคุณผู้ชมนะคะ ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ Healthy Secret มหัศจรรย์โลกสุขภาพนะคะ จะนำเรื่องราวดีๆ แบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ หรือเรื่องของผิวพรรณเพื่อให้คุณผู้ชมรู้สึกดีและดูดีนะคะ ตามคอนเซปต์ของเราเนี่ยในคราวหน้าเราเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนนะคะ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ได้รับเรื่องราวดีๆจากพี่เปิ้ลจารุณีและแขกรับเชิญกันอีกเช่นเคยนะครับหวังว่าคุณผู้ชมคงจะนำไปปรับใช้กับชีวิตของคุณได้นะครับดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้นะฮะอย่าปล่อยให้ร่างกายต้องทรุดโทรมจนดูแลไม่ไหวนะครับถึงตอนนั้นเงินเก็บที่คุณนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยอาจจะไม่เหลือก็ได้นะครับอ่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะครับก่อนจะจากกันไปก็มีสารคดีดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บอกลาภูมิแพ้ ภูมิแพ้ คือภาวะภูมิต้านทานไวเกิน หรือ Allergy มาจากภาษากรีกโบราณ ซึ่งหมายถึงการหายใจแรง เป็นภาวะที่ร่างกายมีการตอบสนองที่มากเกินไปต่อสิ่งที่มากระตุ้น ซึ่งจะเรียกว่าสารก่อภูมิแพ้ ในคนแต่ละคน สารก่อภูมิแพ้อาจจะเป็นสารต่างชนิดกัน ผู้ป่วยที่เป็นโรคภูมิแพ้จะมีภาวะภูมิต้านทานอ่อนแอไปด้วย เนื่องจากระบบภูมิต้านทานถูกกระตุ้นให้ทำงานอยู่ตลอดเวลา ผู้ป่วยภูมิแพ้เรื้อรังก็จะเป็นผู้ที่ติดเชื้อต่างๆได้ง่าย และนำไปสู่โรคหอบหืด โพรงไซนัสอักเสบ และทางเดินหายใจอักเสบเรื้อรังได้ การรับสารก่อภูมิแพ้มีได้หลายรูปแบบ ตั้งแต่เกิดจากการสัมผัสสารก่อภูมิแพ้ที่ผิวหนัง การรับสารก่อภูมิแพ้ทางลมหายใจ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปของฝุ่น ไรฝุ่น หรือละอองเกสร การรับสารก่อภูมิแพ้ทางอาหารเป็นต้น ในร่างกายของเราจะมีเซลล์ที่ทำหน้าที่รับผิดชอบเรื่องภูมิแพ้ มีชื่อว่า มาสต์เซลล์ ซึ่งเป็นเซลล์ที่มีปฏิกิริยาเฉพาะเจาะจงกับสารก่อภูมิแพ้ในแต่ละคน เมื่อมาสต์เซลล์ได้รับสารก่อภูมิแพ้ มาสต์เซลล์ก็จะถูกกระตุ้นให้มีการหลั่งสารฮิสตามีนออกมา ซึ่งจะก่อให้เกิดปฏิกิริยาต่างๆกันต่อร่างกาย ตั้งแต่น้ำมูกน้ำตาไหล ไอ จาม อักเสบ บวม แดง อาการมีทั้งแบบเฉียบพลันและอักเสบแบบเรื้อรังไปเรื่อยๆด้วย แพทย์ทางเลือกในปัจจุบันมีการนำเอาสารสกัดหลายชนิดมาช่วยในเรื่องโรคภูมิแพ้ สารธรรมชาติเหล่านี้มีกลไกหลักๆในการทำให้มาสต์เซลล์มีการคงตัว ไม่ไวต่อการถูกกระตุ้นโดยสารก่อภูมิแพ้ จึงไม่ทำให้สารฮิสตามีนถูกหลั่งออกมา ซึ่งต่างกับยารักษาโรคภูมิแพ้ ซึ่งเป็นยาต้านฮิสตามีน การใช้สารสกัดเหล่านี้จะช่วยไม่ให้ผู้ป่วยมีภาวะภูมิต้านทานไวเกินได้ และเมื่อฮิสตามีนไม่ถูกหลั่งออกมา ก็จะไม่มีอาการแพ้เกิดขึ้น สารธรรมชาติในสูตรของแพทย์ทางเลือกเพื่อช่วยให้อาการภูมิแพ้ดีขึ้น มีตั้งแต่สารสกัดจากพลูคาว สารสกัดจากมะขามป้อม เบต้ากลูแคน ซึ่งเป็นสารสกัดจากยีสต์และวิตามินซี การใช้สารต้านอาการภูมิแพ้ใดๆก็ตาม จะเห็นผลดียิ่งขึ้น หากมีการใช้สารสกัดจากเมล็ดองุ่นร่วมด้วย มีรายงานวิจัยมากมายพบว่าสาร โอ พี ซี ในเมล็ดองุ่นทำให้อาการภูมิแพ้ดีขึ้น เนื่องจากการรับประทานสาร โอ พี ซี จะทำให้มีการผลิตฮิสตามีนน้อยลง ซึ่งลดความรุนแรงของอาการแพ้ลงได้ การป้องกันและรักษาโรคภูมิแพ้ ผู้ป่วยควรจะต้องมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ และป้องกันตัวเองจากความเครียด หรือหาวิธีคลายเครียด ที่สำคัญที่สุดคือ หลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ ส่วนการใช้สารสกัดธรรมชาติชนิดต่างๆที่กล่าวถึงในการช่วยอาการภูมิแพ้ แนะนำให้บริโภคก่อนเกิดอาการแพ้ ก่อนฤดูการเกิดไข้หวัดใหญ่ หรือฤดูที่โรคทางเดินหายใจระบาดอย่างน้อย สอง สัปดาห์
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Grape Seed Plus Lycopene สารสกัดเมล็ดองุ่น ผสมสารสกัดมะเขือเทศ จาก Nutra Herbal นวัตกรรมอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ โดยแพทย์และเภสัชกร บริษัทไทยธรรม อัลไลแอนซ์ ผู้นำนวัตกรรมสุขภาพและความงาม สายด่วนสุขภาพ โทร ศูนย์สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า ศูนย์แปดห้า เก้าสองศูนย์ หกหกศูนย์เก้า สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟิชเชอร์โกล สารสกัดจากน้ำมันปลา ดี เอช เอ อี พี เอ และสารสกัดจากใบแปะก๊วย สารอาหารบำรุงสมองเพื่อความทรงจำ โทร ศูนย์สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า ศูนย์แปดห้า เก้าสองศูนย์ หกหกศูนย์เก้า สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสเต็มแม็ก สารสกัดแอสตาแซนติน จากสาหร่ายสีแดง เพื่อป้องกันเซลล์ พิทักษ์หลอดเลือด กระตุ้นภูมิต้านทาน โทร ศูนย์สอง สามหกสาม เจ็ดหกเก้าเก้า ศูนย์แปดห้า เก้าสองศูนย์ หกหกศูนย์เก้า